7612ก็เข้านะครับ 761 กับ ท่านใดอยาก ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผม วันนี้ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่ ศาลดอนปู่ตานะท่านผู้ชมคลิปที่แล้ว หลอนมากเลย นะครับตรงต้นไม้นะครับไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ วันนี้ผม ก็เลยไม่พาบ่าวเขียดมานะ วันนั้น ตรงต้นไม้ต้นนี้แหละท่านผู้ชม มี FC ทักมาบอกผมนะครับ ไม่ได้ทักโทรมาเลยนะครับว่าเห็นมือดำๆนะท่านผู้ชม เป็นเล็บแหลมๆนะครับ เหมือนมือฝั่งข้างขวา นะท่านผู้ชมยังไม่เห็นลองไปย้อนดูนะครับ ของคลิปล่าสุดเลยดอนปู่ตาที่มากัน3คน นะครับมีผมน้องไก่แล้วก็เบาเขียด นะครับอ่ะก็ วันนี้คงไม่มีอะไรหรอกนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยว ผมจะพยายามไม่ไปใกล้ต้นไม้นะครับ พยายามไม่ไปใกล้ตรงต้นไม้ นะ ก็ตามนั้นครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะขอ เลขธูปนะครับแล้วก็เลขเซียมซี นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับมีทั้ง บ้านฟ้าด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็บ้านYouTube นะ วันนี้ก็เอามอไซค์คันเก่าคันเดิมนะครับแล้วก็ของไหว้นะท่านผู้ชม ตั้งใจมาก็เรียกว่ามา ไหว้มาขอขมาแล้วกันนะครับว่าวันนั้นไม่รู้ว่าทำผิดอะไรนะก็เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวท่านใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับไป น้องไก่เห็นอะไรไม่รู้ขนลุกเลย ไปครับ ไปครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มอไซค์คันเก่าคันเดิมนะ7612ก็เข้าอยู่นะครับ761กับ7นะครับก็ ตรงนี้นะครับผม611 6116นะครับผม ก็ตามนั้นครับผม ก็ได้ของไหว้นะครับวันนี้ นี่น้องไก่ ชุดแดงอีกแล้วคุณผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเครือเถาวัลย์นะเนี่ย เครือไม้เนี่ย ยาวขึ้นไปถึงยอดอะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ายอดมันยาวถึงตรงไหนนะท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวของไหว้ไป ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็แมลงค่อนข้างจะเยอะนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับสาธุเด้อท่านพ่อใหญ่ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อลูกหลานมา จุดธูปไหว้มาขอโชคขอลาภบ่ได้มาลบหลู่ บ่ได้มาท้าทายอิหยังทั้งสิ้น มาขอโชคขอลาภปู่ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อ โอเคท่านผู้ชมก็ ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง ขอสำรวจบริเวณรอบๆนะครับเพราะว่า มาตอนกลางคืนเนี่ยก็ค่อนข้างจะอันตรายนะท่านผู้ชมนะ แต่ก็มีสมาธิดีนะ ตรงสังกะสีตรงนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่า คืออะไรนะแต่ก็ชอบมีเสียงดังนะท่านผู้ชม ตรงนั้นนะ ดูข้างหลังก่อน ไม่มีอะไรนะครับผม นี่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม มือออกมาเลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เข้าไปใกล้นะครับ ผมจะ สาธุ อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวรีบจุดเท้าจุดธูปบอกกล่าว ดอนปู่ตาเลยครับผมไป ครับมีอะไรไหมตรงนี้ ไม่น่าจะมีอะไรนะ หลวงนี่ครับหลวงปู่ อ่ะ โอเคครับไปครับผม ครับผมก็สวัสดี FC อีกรอบนะครับผม ผมจะพยายามไม่ไปใกล้ตรงนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวขอจุดเทียนก่อนนะครับคุณผู้ชม ขอจุดเทียนก่อนเลยนะครับผม วันนี้มากับน้องไก่ สองคนนะครับ อีกอย่างตอนแรกว่าจะชวนบ่าวเขียดมาอยู่แต่ว่า เดี๋ยว เป็นเหมือนครั้งที่แล้วนะครับก็เลย ยังไม่ เดี๋ยวเป็นงวดหน้าแล้วกัน ถ้ามานะ เหมือนบ่าวเขียดจะ ตนแรงอยู่นะ คลิปที่แล้วอ่ะ ก็เลยไม่พามานะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวจะขอเลข เซียมซีนะครับผม เซียมซีแล้วก็เลขธูปนะ เฮ้ย สาธุ วันนี้ขอเซียมซีนะครับแล้วก็ขอเลขธูปนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเปิด ให้ปู่เลือกนะครับก็ เหมือนช่องป้าต่อยกับน้องน้ำนะครับ เลขเข้านะท่านผู้ชม เหมือนจะเข้าเลขธูปอะท่านผู้ชม690มั้ง นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอเลขธูปแล้วก็เซียมซีนะเดี๋ยว ให้น้องไก่เขย่าไหมไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน น้องไก่ถวายผลไม้นะครับวันนี้ก็มีผลไม้เยอะแยะเลยนะครับผม ช่วยดู เนี่ยผม <laughs> พยายามจะดูฝั่งนี้ไว้ด้วยนะครับเนี่ย ขนลุกนะครับ วันนี้เงียบนะท่านผู้ชมไม่มีลมเลย เงียบมากเลยวันนี้ ตกใจเพื่อนท่านผู้ชม ก็ขอบคุณ FC นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้นะครับผม ท่านใดจะร่วม ขนลุก ท่านผู้ชมผมไม่เห็นนะ เดี๋ยวย้อนดูในกล้องนะครับ เดี๋ยวรีบจุดธูปบอกกล่าวเลยท่านผู้ชม ไม่เห็นนะครับ นี่แหละท่านผู้ชมที่ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยว FC นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอโชคขอลาภบอกกล่าว ศาลดอนปู่ตาไปพร้อมกันนะครับ ผมบอกกล่าวปู่ไปพร้อมกันกับผมเลยนะครับ ไปครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ ลมมาแล้วท่านผู้ชม สาธุเด้อเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ดอนปู่ตา ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel พร้อมกับน้องไก่ พร้อมทั้ง FC ที่เพิ่นได้ตั้งจิตอธิษฐาน สื่อจิตถึงปู่ ลูกหลานมามื้อนี้มาขอเพิงบุญเพิงบารมีปู่ เพิงบุญเพิงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ลูกหลานได้นำของไหว้ ผลไม้ หลายอย่างเลยเทิงน้ำแดง น้ำดื่ม เอามาถวายปู่มื้อนี้ให้ปู่มากินให้อิ่มหนำสำราญเด้อปู่เด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ สถานที่แห่งนี้ ก็ให้มากินให้อิ่มหนำสำราญ กินอิ่มแล้วลูกหลานขอเลขเด็ด ขอโชคขอลาภ เอาไปฝากไปต้อน FC ขอเลขธูปเลขเซียมซี ให้เข้า 3 ตัวตรงๆ ให้ FC ได้ถืก 3 ตัวตรงๆเด้อ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ให้เข้า 3 ตัวตรงๆ ให้เฮงๆปังๆ ร่ำรวยร่ำรวย ให้เบิดหนี้ ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อ ทำกิจการอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เพิ่นได้ฝากร่วมทำบุญ ซื้อของไหว้มาถวายปู่มื้อนี้ แล้วก็ให้เพิ่นเจริญเจริญ เงินทองไหลมาเทมาบ่ขาดมือเด้อปู่เด้อ เฮงๆปังๆ สาธุ สาธุ คุณผู้ชม น่าจะกิ่งไม้นะ จะพยายามมีสตินะครับวันนี้ นะครับผมโอเค ท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ให้น้องไก่หยิบเลขธูปนะครับเดี๋ยวผมจะเขย่าเซียมซีนะครับ เดี๋ยวให้น้องไก่หยิบนะครับ ได้แล้วท่านผู้ชม สาธุ เหมือนเห็นอะไรนะท่านผู้ชมนะ สาธุ ยุงแล้วเนี่ยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผม คือเถาวัลย์ตัวเนี้ย โยงขึ้นไปข้างบนเลยนะท่านผู้ชม น่าจะอยู่สุด ปลายต้นไม้เลยอะ โอเคครับครบนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเองนะครับ CMC นะ ระแวง สาธุ ลานขอเขย่าเซียมซีปูเห็นตัวใดงวดวันที่1 พฤศจิกายน 2568 ปูหยิบออกมาให้แหน่เด้อปูเด้อสาธุ มาแล้วครับไม้แรกท่านผู้ชม หมายแรกนะครับ หมายเลข2ครับ หมายเลข2นะครับ สาธุ ไปถือหัวพ่อไก่ท่านผู้ชม เข้าตา <laughs> นะครับหมายที่2นะครับ หมายเลข7ครับ27นะครับ โอเค หมายสุดท้ายครับท่านผู้ชม สาธุ อยู่ใส่เนาะวันนี้ท่านผู้ชมโอ้ย หมายสุดท้ายครับท่านผู้ชม หมายเลข4ครับ274หรือว่า214นะครับผม ตามนั้นครับขอให้เฮงปังๆนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว มองไป เทียนใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ต้องต่อเทียนไว้ก่อนนะท่านผู้ชมเพราะเทียนจะหมดนะ สาธุ เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงอะไรท่านผู้ชม ตอนนี้เลขทูบนะครับไม่ เดี๋ยวท่านผู้ชม อุ้ย ท่านผู้ชม หล่นมาจากไหนนี่ เหมือนได้ยินเสียงเนี่ยวิ่งรอบเลยท่านผู้ชม ไม่ได้หล่นนะเหมือน คุณผู้ชมขนลุก สาธุ เฮ้ย คุณผู้ชม เดี๋ยวต้องไปย้อนดูนะผมไม่เห็นนะท่านผู้ชมนะ น้องไก่เห็นนะครับ เหมือนฝา M100 เนี่ย วิ่งรอบเลยเมื่อกี้ แล้วมีตัวเลข ท่านผู้ชมเดี๋ยวเอากล้องมาดูนะครับว่าเป็นตัวอะไร แล้วเคยเข้าด้วยนะ แบบนี้แหละแล้วที่นี่เนี่ยนะครับเข้าบ่อยมาก เลขฝา M100 เนี่ย แล้วมาจากไหนนี่แหละผมสงสัย ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวกล้องมาดูเลยท่านผู้ชม ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปเอากล้องนะครับ สาธุโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆเลยนะครับระหว่างรอเลขธูปไปครับ ไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะครับผม ว่าเหมือนฝา อ่ะ วางเลยมาท่านผู้ชม ระหว่างรอเลขธูปนะครับ ระหว่างรอเลขธูปเดี๋ยวผมตั้งให้ดูดีๆเลย เพราะว่า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ใช่ละชม โอเคครับ นี่นะครับผมเมื่อกี้เนี่ย วิ่งรอบเลยผมยังหาไม่เจอตอนแรกอ่ะ อันนี้ฝา M100 นะครับผม ที่วิ่ง อ้อมเลยนะ375นะครับโฟกัสไหมเนี่ยโฟกัสแล้ว375นะครับอันนี้ไม่รู้มาจากไหนเฮ้ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามาจากไหนนะ375นะครับ แต่เคยเข้านะเคยเข้า ตัวเลขแบบนี้แหละที่อยู่ฝา M100 อ่ะ ท่านผู้ชมฝั่งนี้เป็น25นะครับ ก็เผื่อ FC นะครับ อยากเห็นนะครับ ผมก็ไม่รู้อ่ะมาจากไหนนะครับผม เฮ้ย อันนี้375ใช่ไหม ตรงเนี้ยตรงที่เป็นตัวเลขสีดำอ่ะ337นะครับมี37นะ เห็นไหมท่านผู้ชมตัว2ตัวสุดท้ายอ่ะ มี37นะครับผม ตามนั้นนะก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ เผื่อ FC เนี่ยถ้าผมไม่ถ่ายให้ดูเนี่ย FC จะบอกว่า ทำไมไม่ไปดูตัวเลขในฝา M100 ผมก็ <laughs> ต้องเอาไม่รู้จะทำยังไงโอเคถ่ายให้ดูแล้วนะครับผม ตามนั้นก็ ขอให้เฮงปังๆนะครับ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะวางไว้ข้างบนนี่แหละ ตอนนี้รอเลขธูปนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้เนี่ย น้องไก่เห็นอะไรไม่รู้นะ ฝั่งเนี้ย เดี๋ยวผมต้องไปย้อนดู ในกล้องอีกทีนะครับว่าเห็นอะไรนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย FC บอกว่าเห็นมือนะออกมาจากต้นไม้เลยนะครับนี่ผมก็ยืนอยู่ไกลอยู่นะ ผมพยายามจะไม่เข้าไปใกล้เลยนะ โอเคครับคุณผู้ชม มือดำๆมาเล็บยาวด้วยนะครับ นั่น เห็นไหมท่านผู้ชม จากข้างบนเลย คุณผู้ชมครับ ที่น้องไก่เห็นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น พระธุดงค์นะ เพราะว่าท่านมัก ปรากฏตัวให้เห็น ท่านผู้ชมเดี๋ยวแก้วน้ำ หล่นมาจากไหนก่อนเนี่ย น้องไก่เตะนะครับ นี่ก็ตุ่ม ตอนนั้นผมเห็นเทียนที่เป็นเขามา หยดตรงนี้ด้วยนะ ตอนนั้นที่ผมมา แต่หลังๆนี่ไม่มีแล้วนะครับไม่เห็นแล้ว โอเคครับผมตอนนี้รอเลขธูปน้องไก่บอกว่าเทียนจะไหม้หมดแล้ว ผมเอาเทียนเล็กมานะครับเทียนยาวๆไม่มี หมดนะครับผม ไม่เป็นไร โอเคท่านผู้ชม เนี่ยผมไม่ได้อยู่ใกล้ต้นไม้นะผมอยู่ไกลอยู่นะ ดูฝั่งนี้ก่อน เงียบเลยทีนี้แต่ว่ามีลมนิดนึงนะครับเนี่ยลมเริ่มมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงเลขธูปนะครับผม ก็ไม่ได้มาเลี้ยงของคาวเลยนะครับ นี้เลี้ยงของหวานอย่างเดียว เดี๋ยวขอตั้ง ขากล้องก่อนนะครับท่านผู้ชมขอโทษขอไปนะครับที่กล้องไม่นิ่งนะ เฮ้อ แม่หยัง แม่หยังเนาะเบาไก่สีมานี่ไหน น้องไก่ชี้มาที่นี้นะครับเนี่ย เห็นไหม522นะครับ น้องไก่หยิบมานะครับผม <laughs> ไม่ดูนะ โอเคเดี๋ยวมาดูเลขทูบนะครับเลขทูบไหม้หมดพอดีนะท่านผู้ชมนะ ผมจะได้พาน้องไก่กลับแล้วนะท่านผู้ชม แล้วกล้องก็ไม่โฟกัสด้วยทีนี้อ่ะ เนอะ ยังอ่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชมอะไรไม่รู้อยู่ฝั่งโน้นนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเลขทูบครับแล้วรีบกลับเลยท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับเลขธูปนะครับผม ที่ ดอนปู่ตานะครับ เลขธูปที่ดอนปู่ตานะครับผมเดี๋ยวนะ เห็นไหมท่านผู้ชม อ่ะเลขธูปนะครับ428นะครับผม428ตั้งแต่ตัวเลขก็ชัดอยู่นะท่านผู้ชมนะ อ่ะก็ตามนั้นครับผมอันนี้ก็ตรงๆเลยนะ428นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็ สำหรับตัวเลขนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี้เท่านั้นนะครับผมนะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆท่านนะครับเดี๋ยว ตามนั้นครับผม แต่คงไม่เห็นเป็นตัวอื่นหรอกเนาะท่านผู้ชม หรือเห็นเป็นตัวไหนไหมเพราะตัวเลขก็ชัดอยู่นะท่านผู้ชมนะ ตามนั้นครับ โอเค ได้โชคได้ลาภแล้วหมาเห่าด้วยหมาหอนด้วย เอาเทียนก็จะดับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับก็ตามนั้นนะ นี่สาธุหลวงปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานเนี่ยเด้อ นี่หลวงปู่ นะครับ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวบอกลาปู่ก่อน เดี๋ยวลาปู่ก่อนนะครับผม สาธุ ลูกหลานสิได้ลากลับแล้ว ให้เลขเข้า3ตัวตรงๆเลยเด้อปู่เด้อ เมตตาสงสารลูกหลาน หลานมาดีนั่นแหละ หลานได้โชคได้ลาภแล้วลูกหลานก็สิขอตัวกลับ ให้เลขเข้า3ตัวตรงๆให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อปู่เด้อ สาธุให้ FC ได้โชคได้ลาภ เฮงๆปังๆสุขุสุคนเด้อปู่ โอ้สาธุโอเคครับคุณผู้ชมก็ ตะกเตียนนะครับ เดี๋ยวดับเทียนเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค ก็ตามนั้นครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง บ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผม แล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ Channel พ่อต้องแหล่คนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะไปะ น้องไก่ปะ เออท่านผู้ชม ตกใจของเครือใหม่นะท่านผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ